ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมมา
ครับ
ทำกับข้าวนะ
แม่นครับกินอาหารเที่ยง
อาหารเนื้อสิงโตแล้วครับผมนี่ครับอันนี้เหลือเก็บไว้กันตอนเย็นเนาะเดี๋ยวทำกินต่อ
เนี่ยตัว
ซื้อมาโลกว่านู่นนะครับ ครับผมเดี๋ยวครอบครัวเรากำลังครัวอยู่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟักเนาะ ฟักให้
ครับผม
เป็นชิ้นเล็กๆครับผม นี่ครับ โอ้นี่น่าสอยจูเนาะ
แม่น
<laughs> สักหน่อยไหมล่ะครับลุงเมธ
<laughs>
สักหน่อยนะครับผม ฟักเสร็จแล้วครับผมทีนี้เรามาเตรียมก็ต้นหอมผักชีเนาะครับผมโอ้สุดยอดครับ เอาละครับผม ขั้นตอนต่อไปเนาะ เป็นขั้นตอน
ก้อยมะนาว
ก้อยละก้อยมะนาวครับนี่ซุปก้อยมะนาว
เราจะบีบมะนาวใส่
ตามสไตล์ลุงเวทเนาะครับผม บางคนเอาไปคั้นก็มีเนาะแล้วแต่นะ
แล้วก็ไปบีบคั้นน้ำออกอ่ะ
เดี๋ยวคั้นน้ำออกก้อยมะนาวเดี๋ยวมันจะออกขาวๆหน่อยเนาะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับแบบ
เราฆ่า
ถ้าเหมือนก้อยปลามดแดงเนาะ ก็คั้นน้ำออกเหมือนกัน เหมือนฆ่าเลือดเชื้อมันเนี่ย
ใส่มือรถเนาะพี่น้อง
ใช้มือนั่นแหละครับมาตรฐานสุดละ จะใช้ช้อนมันคั้นออกมาได้ไม่หมดนะ
อย่าง
อันนี้เราเป็นล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อย่าดราม่าเด้อ ครับ นี่ขั้นตอนต่อไปนะ
เดี๋ยวไปขั้นเอา
นี่เรียบร้อยแล้วครับผมคั้นเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มขาวขึ้นมานิดนึง
เราก็ใส่เครื่องปรุงเลย
คั้นด้วยมะนาวเนาะ เดี๋ยวจะเป็นก้อน ขาวๆ
ผง
ขั้นตอนต่อไปครับผม
เกลือ
ใส่เกลือ ถ้าก้อยนี่ส่วนใหญ่นะใส่เกลือเนาะจะแซ่บ ถ้าใส่พวกน้ำปลาเยอะเกินบางทีก็ไม่อร่อยนะครับแล้วแต่สูตรเนาะแต่ผมว่ามันใส่เกลือแหละแซ่บสุดละ
ผงนัว
อันนี้ต้องมาตรฐานนิดนึง <laughs>
พริกป่น
พริกป่น ใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยกับไม่จดจ้าน โอ้ดูข้าวคั่ว
คั่
บ้านๆนี่นี่คั่วเอง
วมาใหม่ๆ
คั่วใหม่ๆเดี๋ยวคั่วเองด้วย นี่ครับ สุดยอด อีสานขนาดแท้ ขาดได้ไหมครับ มะนาวสักตอนนึงนะออกเปรี้ยวๆเนี่ยนะ แค่กลิ่นมานี่สุดยอด มาขั้นตอนนี้ครับช็อตเด็ด สุดยอด หอมเลยเนาะหอมฉุน
หอมข้าวคั่ว
เดี๋ยวอีกเวอร์ชันหนึ่งจะไปทำเป็น
ลาบคั่ว
ลาบคั่วเนาะครับลาบคั่วก็จะอีกแบบหนึ่งเนาะ ค่อยปรุงตอนที่สุกอ่ะ
เราก็ปรุงไปเหมือนลาบนี้แหละแต่เราไม่ไปบีบน้ำออกไงเราก็คนลาบ
อ๋อ อ๋อ คนละแบบเนาะ
คนละแบบ
เราก็จะใส่ในเครื่องในนิดนึงไม่ต้องเยอะได้ตรงนี้นิดเดียวพอ ให้พอเป็นสีสัน สุดยอด มาทาน ชิมเบิ้งครับ ผ่านมาครับ ลาบเดี๋ยวไปแยกก็ได้ครับเนาะ ดู ใส่ผักแล้วน่ากินมากครับผม สุดยอด เอาชิม
ชิมอีกกันนะ
เสร็จสิ้นแล้วครับผมนี่ ง่ายๆครับ ง่ายๆแต่กว่าจะทำฝีมือแต่ละคนเนาะทำไม่เหมือนกันครับและรสชาติจะไม่เหมือนกัน
เลย
ครับผม นี่ครับผม
นี่เรา ใส่เลือด
เมนูต่อไปครับ
ลาบเลือดแหละแต่ เอา
ลาบเลือดเอาไปคั่วแล้วอ่ะ
คั่ว
นี่ปรุงก่อนนะ ผักก็ใส่ทีหลังแล้วนุ้ยเนาะได้สวยๆบอก ใส่ลงไปด้วยนิดนึงเนาะก่อน
ใส่
ก็ตอนสุกค่อยนี่เนาะ นี่ครับ <laughs> แซ่บไม่แซ่บดูแล้วครับ ใส่เกลือนิดหน่อย ตามสไตล์ครับผม โอ้จะไปตามร้านอาหารนี้ใส่เยอะกว่านี้
งาน
เยอะเลยก็ได้ เอา โอเคครับประมาณนี้เนาะ ชิมกันนะ <laughs> ชิมก็ชิมได้นะ
กินได้ เราก็เหมือนลาบเลือดเราเนี่ย เดี๋ยวมะนาวก่อน
อ่ะ หั่นมะนาวครับผม เราไปเรื่อยๆนะ ใส่มะนาวครับผม
ถ้าใครมักขมก็
บีบผมไปแล้วก็
ใส่ขม
อาจจะไม่ใส่มะนาวก็ได้เนาะใส่ผมไปเลย
อ่า
กินมะนาวใส่ไปก่อนนิดนึงเพื่อความหอมนะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวก็แต่งหน้าเอาอีกทีเนาะ นี่ครับ โอเคนะ
รูปร่างมันก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปคั่ว
ไป ล้างกระทะเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวคั่วให้สุกเนาะเดี๋ยวเราไปทานกันครับผมนะครับเดี๋ยวดูให้ดูบรรยากาศเนาะ
คั่ว
อ้าวครับคั่วครับผมไหนครับลองทำให้ดูหน่อย
ให้แห้ง ร้อนเลย
โอ้ใกล้แล้วครับผม
ข้าว
เรียบร้อย นี่สุกเรียบร้อยแล้วนะครับสีสันเป็นไงบ้างครับนี่บรรยากาศ โอ้ไปครับผมชิมกันครับ
สวัสดีค่ะ มากินลาบคั่วฝีมือลุงเวทค่ะ แล้วก็อะไรอีกนะคะลุงเวท
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวลุงเวททำน้ำจิ้มมาด้วย
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่ว
ครับผม
แล้วก็มีน้ำพริกมาจาก สุรินทร์ น้ำพริกคุณยายสายซิ่งแซ่บมาก เดี๋ยวจะ มากินข้าวกับข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียวคุณลุงเวทนึ่งมา สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ
ชิมแล้วครับผม
ว้าวลุงเวท โอ้ยหนูกลืนน้ำลาย
ว้า
ลุงเวทกินอร่อย
ทำด้วยข้าวเหนียวครับ
โอ้ลุงเวทสุดยอด
อร่อยครับก้อยบักนาวแซ่บ
ทำเองชมเองเนาะแซ่บ
กินไม่กล้าเลยอ่ะ
ฝั่งนี้ครับผม เอ๋ไม่กล้าวันนั้นเห็นนี่อยู่
อืม
เอาชิมวันนี้ไหม ก้อยมะนาวไหม คั้นแล้ว
ดิบ
คั้นเรียบร้อยแล้ว เอาอุ้ยไม่เห็นมีติดเลยสักตอนเลย เพื่อผู้ชมหนึ่งคำ
ขม อร่อยอ่ะ
ชิมลาบสุกด้วยนะครับ
อืม อร่อย ลุงเวทเปิดร้านอาหารอีสาน
จริง
อยากเปิดอยู่แต่ไม่ยังไม่มีที่
กินเลย
<laughs> อนาคตว่าจะ
อร่อย เมียวเร็ว
เดี๋ยวชิมเลยครับ
เลย อร่อยอ่ะ แต่
อืม
ไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
แซ่บมากเลย
คั้นมะนาวออกไงคั้นเลือดออก
เวท อันนี้มะนาวเหรอ
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
ไม่มีกลิ่น น้องวี
มาชิม
มากินข้าวแล้ว
ฝีมือลุงเวท
มาชิมฝีมือลุงเวทก่อน
อืม ว่า
ยังไม่เข้าปาก
อืม
แค่นี้สัมผัสเนาะ อร่อยแล้ว
อร่อยอะ รู้ถึงรสดี ชูรส
คั่ว
อืม
จวด
อร่อยน้ำพริก
ไม่ต้องไปจำจิ้มเหรอ
อือหือ
แก้ว
เจ้าผมบอก
บ่มีผม
เจ้ามะนาว
ธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยใส่ข้าวคั่ว
เชิญครับเชิญครับ ทานด้วยกันครับอ้าว
เอาจงเลยกินข้าวเหนียวไหมล่ะ
ข้าวเหนียวนะ ปั้นเลย
กินไม่ดีนะ
ครับ
แต่ผัก เราไม่เยอะนะ
อืม
เรากินก้อยมันต้องผัก
อืม
เยอะๆถึงจะอร่อย ถ้ามียอด มะระขี้นกเนาะ
อืม
ใช่ไอ้มาละลูกเล็กๆอะค่ะ
เดี๋ยว
ใช่
แล้วตอนเย็นมีเมนูเนาะเดี๋ยวทำน่าจะจิ้มจุ่มเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราติดตามชมตอนเย็นได้ครับแม้ตอนเย็นคลิปต่อไป
เดี๋ยวเอานี้
อะไรเจ๊จะทำแจ่วฮ้อนเหรอ
อยากกินแจ่วฮ้อนนะคะ
ลูกเวทไอ้จง เขาเรียกอะไรนะ ขี้เพี้ยนะ ไว้ให้หมดเลย
เหรอ
ถ้าแจ่วฮ้อนไม่มีขี้เพี้ยไม่ใช่แจ่วฮ้อนนะ
วันที่เราทำกิน
ก็
ในห้องตรงนั้นอร่อยนะ
อืม
อาหารสิงโตเราวันนี้นะ
อืม
ก็อายแล้ว ความหิว
นั่น
ไม่บอกใคร
อืม แซ่บ
มันได้ด้วยกัน
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับ
เอา
<laughs>
ผมนึกว่าเรากินข้าว
อ่ะแล้วกินอะไรล่ะ
เขาเห็นเรากินข้าวอยู่เขาก็เลยอ่ะ ไม่เกี่ยวเนาะ
อันนี้รสจัดไปหน่อย
อ่ะ
จะอร่อยอยู่
เค็ม ถ้าจะคั่วมันจะเค็มเลย
มันแห้งนะอ่า
เพราะไอ้น้ำมันแห้ง
ไม่เค็ม
คนกินเค็มหมอไม่เค็ม <laughs> ไม่แต่อร่อยเข้มข้นไง
ให้ดีไปหน่อย
มีไม่อิ่ม
อืมอร่อย
นี่เหรอที่คนลาวเขาเรียกสาระแหน่ว่าผักเสริม หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง
เอาอะไรนะ
ผักเสริม
แต่ลุงเวทไม่ชอบผมหรอก
เขากิน
ปรุงนิดเดียวก็ขึ้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
ขึ้น เอากิ่งมันไปปักก็ขึ้น
เหรอ
แต่ลุงเล่ไม่ชอบปลูก ชื่อมันไง
อ๋อ
เนาะ
อืม
จบ
อืมเขาอยากอันนั้น
เอ้า
อันนั้นสาร
นึกออกแล้ว
ไม่เลือดเหรอ
อันนั้นสารแหน่อันนี้สารแหน่
อ๋อ
เอ้ามันก็คล้ายๆกันอยู่ แน่นป่ะ
<laughs>
มันก็สระแอเหมือนกันแหละ
เขาเรียกว่า mint
มา
is mint spring onion
นะ
สปินดองเหนียงเหนียง
ว่ะ เกรดสู้เสื้อพี่คนนั้นไม่ได้เลย
ผู้แดง
แกคุยดีอยู่นะ
สนิทสนิทพอให้พอนี่พอ
เหมียวมีลอดช่องอยู่ในนั่นนะ ที่ซื้อมาเมื่อกี้
แล้วก็แตก
ไม่ที่สั่งมาเมื่อกี้
มันลืมไว้ลืมแตก
ไม่ที่สั่งมา ลอดช่องเขียวอ่ะ ที่เขามาส่งเมื่อกี้
อ๋อที่มาเมื่อกี้อะ
นี่ไง New Honda City อ่ะ
รุ่นนี้เหรอ ที่ไอ้เย่ซื้อไว้
ที่อยากได้อ่ะ
เหรอ อืม
สวย คิดว่ามันเหมาะกับผู้หญิงดี มันไม่ใหญ่ไป คิดว่าจะไปเอาอยู่
สีดำน่าจะสวยเนาะ
สีดำไม่สวย
เนาะ
ไม่มีด้วย
นี่
เห็นแต่สีนี้บนถนนแก
ถ้าเป็นเก๋งสีดำมันจะสวยเลย
เก๋งสีดำสวยแต่กระบะดำไม่สวย
อืม
เชิญครับ ครับผม
ทานข้าวค่ะ <laughs> อันนี้มีตับด้วยใช่ไหมคะลุงเวท
เนี่ย เป็นชิ้นอ่ะจับมัน ฟักไม่ได้ ว่าข้างในไหม
อย่างจ้งมันกินจุ้อ่ะมันกินตับดิบอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ
อร่อยของเขา
เหรอ
ประมาณเหรอ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ กับบรรยากาศ ว่างๆเที่ยงๆครับผมมาทำกับข้าวกินด้วยกันเนาะ
ครับผม
เป็นไงครับ
ครับสวัสดี
อาการไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ